เสื้อคอลเลกชันพิเศษ Weller PX Collab F Knight ที่มาในธีมลิงอวกาศ หรือ Space F สุดพรีเมียม โดยคอนเซปต์ของลายเสื้อจะพูดถึงมิติอวกาศหรือ Space Domain มิติการรบซึ่งเป็นโครงสร้างพื้นฐานสำคัญที่สามารถเสริมศักยภาพมิติด้านการรบอื่นได้อย่างไร้ขีดจำกัด ทั้งนี้ครับคำว่าอวกาศอาจเป็นการอุปมาสะท้อนถึงความสุด ความล้ำ ความก้าวหน้า ความขั้นสูง หรือว่าจะส่อไปทางความหลุดโลกสุดรั่ว มั่วบ้าก็ได้เหมือนกัน พูดง่ายๆก็คือคอนเซปต์นี้เนี่ยต้องการสื่อสารถึง Empower ที่ย้ำว่าแม้แต่ลิงเองเนี่ยถ้าพัฒนาได้ถูกช่องก็อาจจะได้ท่องอวกาศ เปรียบเสมือนว่าทุกคนก็สามารถไปสู่ระดับ advance ได้หมด โดยมีให้เลือกจับจองด้วยกันถึง 3 เวอร์ชั่น เอาใจ F Team แบบสุดลิ่มทิ่มประตู หากใครสนใจเสื้อคอลเลกชัน Space F ร้าน Weller Tactical มีจำหน่ายเรียบร้อยทุกช่องทางในราคา 550 บาทครับ พิเศษครับ ซื้อวันนี้รับฟรีสติกเกอร์สุดตึงจาก F Knight ด้วยครับ ถูกใจก็จัดประหยัดทำไม รีบจับจองก่อนใครก่อนสินค้าจะหมดนะครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ APE Talk พบกับ Art APE Knight เหมือนเดิม episode นี้เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของอาวุธปืนชนิดหนึ่งที่กำเนิดเกิดขึ้นมาจากแนวคิดการต่อต้านการควบคุมอาวุธปืน ชื่อของเขาก็คือ Fuck Gun Control 9 ก็คือช่างหัวแม่งการควบคุมอาวุธปืนเถอะ ส่วน 9 ข้างหลังก็คือขนาดของกระสุนปืนนั่นเอง ไอ้เจ้า Fuck Gun Control 9 หรือว่า FGC9 เนี่ยได้ถูกใช้จริงในสนามรบข้างบ้านเรานี่เอง ประเทศเมียนมา และใน episode นี้เราจะมาไขปริศนาว่าการกำเนิดเกิดขึ้นของ FGC9 มันมาได้อย่างไร มันเกิดขึ้นมาได้อย่างไร ใครอยู่เบื้องหลัง ใครคือผู้ออกแบบ และมันทำไมถึงเผยแพร่กระจัดกระจายไปในพื้นที่สนามรบตรงนั้นได้ ประเด็นแรกเรามาที่ตรงนี้ก่อน FCG9 หรือว่า Fuck Gun Control 9 คือปืนกึ่งอัตโนมัติขนาด 9 มิลลิเมตรที่สามารถผลิตกันได้เองด้วยเครื่องพิมพ์3มิติหรือว่า 3D Print อุปกรณ์ที่เป็นอะไหล่ปืนก็ใช้ชิ้นส่วนที่หาเอาได้จากร้านฮาร์ดแวร์ทั่วๆไป เช่น ท่อเหล็ก สปริง น็อต สกรู ไม่ใช่อะไรที่พิสดารเลย หาซื้อได้ในตลาดจากร้านอุปกรณ์ช่างทั่วๆไป เจ้า FGC9 เนี่ยถูกออกแบบมา โดยไม่ต้องให้แต่ละชิ้นส่วนเนี่ยผ่านการขึ้นทะเบียน เหมือนกับพวกโครงปืนปกติที่มันเกิดขึ้นอยู่ในอุตสาหกรรมการผลิตปืนทำให้เจ้าตัว FCG9 ได้กลายเป็นอาวุธที่รัฐไม่สามารถติดตามได้ หรือเราจะเรียกว่าปืนผี Ghost Gun กันได้เลยนะครับ และคราวนี้การมีอยู่ของ FGC9 ในสนามรบประเทศเมียนมา มันเป็นไปได้อย่างไร เราก็ต้องย้อนกลับไปในเหตุการณ์รัฐประหารในปี 2021 กลุ่มต่อต้านรัฐบาลทหารเมียนมา เช่น People Defense Force หรือว่า PDF แล้วก็กองกำลังชาติพันธุ์ต่างๆ ดังเช่น KNLA KIA หรืออะไรกลุ่มต่างๆกะเหลี่ยงนู่นกะเหลี่ยงนี่ กลุ่มพวกนี้ครับเขาก็เผชิญปัญหาขาดแคลนอาวุธปืนที่จะมาใช้ต่อสู้กับรัฐบาลทหารเมียนมา เหตุเพราะรัฐบาลทหารเมียนมาเองก็ได้ควบคุมการนำเข้า แล้วก็จัดการการลักลอบการขนส่งอาวุธจากประเทศเพื่อนบ้าน เรื่องราวเหล่านี้ครับจึงเป็นแรงบีบบังคับให้การผลิต FGC9 กลายเป็นทางเลือก โดยจุดแข็งที่ต้นทุนต่ำสามารถเข้าถึงกับอุปกรณ์อะไหล่ต่างๆได้ง่าย แล้วก็ สามารถผลิตได้เอง โดยที่ไม่ต้องรอการจัดส่งจากภายนอก การผลิต FGC9 กลายเป็นทางเลือกใหม่ แม้ปืนจากแท่นพิมพ์ 3 มิติหรือว่า 3D Print อาจจะมีข้อจำกัด อย่างเช่น อายุการใช้งาน ความทนทาน หรือความแม่นยำที่อาจจะลดหลั่นไป หากเทียบกับปืนที่ผลิตในอุตสาหกรรมการผลิตปืนมาตรฐาน แต่อย่างไรก็ตามครับสำหรับกองกำลังต่อต้านที่มีทางเลือกน้อย FGC9 ยังถือว่าเป็นอะไรที่สามารถใช้เพื่อต่อสู้กับรัฐบาลทหารเมียนมาที่มีอาวุธเต็มมือ การที่มีปืนขนาด 9 ประทับบ่าเอาไว้สู้ก็เป็นทางเลือกที่จำเป็นต้องเลือก แล้วมันผลิตได้ยังไงครับ มันโผล่มาได้ยังไงในโลกนี้ ใครคือคนที่อยู่เบื้องหลัง ก็ต้องขอพูดถึงชายคนนี้ครับ บางคนก็เปรียบเขาเสมือนว่าเป็นผู้ปลดแอกของแนวคิดเสรีภาพการครอบครองอาวุธปืน เขาคือ J. Stark 1809 J. Stark 1809 ถือว่าเป็นนามแฝง ซึ่งได้แรงบันดาลใจจากคาร์ล วอน คาลเซวิตส์นักยุทธศาสตร์ สงคราม นักทฤษฎีการทหารของปรัสเซีย ปรัสเซียก็คือก่อนที่จะเป็นเยอรมันนะครับ และในปี 1809 1809 เนี่ยถือว่าเป็นปีสำคัญที่ทางปรัสเซียได้ทำสงครามต่อต้านการรุกรานของจักรวรรดิฝรั่งเศส นั่นก็คือใช้สัญลักษณ์ปีแห่งการต่อต้านกองทัพอันยิ่งใหญ่ของจักรวรรดิฝรั่งเศส 1809 1809 เป็นชื่อนามแฝงไป J. Stark 1809 เขาเป็นชาวเยอรมันที่มีแนวคิดสนับสนุนเสรีภาพในการครอบครองอาวุธอย่างสุดโต่ง ถือว่าเป็นกลุ่มที่เรียกว่าการ libertarianism เขาก่อตั้งกลุ่มที่ชื่อว่า Deterrence Dispenses ซึ่งเป็นกลุ่มชุมชนออนไลน์ที่แชร์ไฟล์แบบ 3 มิติ แน่นอนครับ เมื่อมีเครื่องปริ้นมีไฟล์ที่ใช้ปริ้นผลิตปืนได้แล้ว ตัว J. Stark 1809 เขาใช้ชีวิตแบบนักรบไซเบอร์ เป็นผู้ที่ไม่เปิดเผยตัวตน แล้วก็หลบซ่อนหลีกเลี่ยงการตรวจสอบจากรัฐบาลมาโดยตลอด หลายคนบอกว่าเขาไม่ใช่เพียงแค่ผู้ผลิตอาวุธปืน เขาเป็นนักปฏิวัติ เป็นผู้ที่ กระตุ้นแนวคิดที่ว่ารัฐไม่ควรเป็นผู้ผูกขาดการครอบครองอาวุธ และประชาชนมีสิทธิ์ในการปกป้องตนเอง ยังไงต่อครับสำหรับ J Stark 1809 ในเดือนตุลาคมปี 2021 หน่วยต่อต้านอาชญากรรมของเยอรมัน บุกเข้าตรวจค้นบ้านพักของ J Stark 1809 หลังจากที่เขาได้รับความสนใจจากสื่อและหน่วยงานความมั่นคงเป็นอันมาก และหลังจากนั้นก็ถูกพบว่าเขาเสียชีวิตไป ทางการระบุว่าหัวใจวายเฉียบพลัน แต่นั่นแหละครับ ในสังคมออนไลน์ เชื่อว่าเขาอาจจะถูกลอบสังหาร ถูกกำจัด เพราะว่าเป็นบุคคลที่เป็นภัยคุกคามต่อรัฐ เป็นปัจจัยแทรกซ้อนที่ทำให้การควบคุมอาวุธปืนเป็นไปได้ยาก แต่อย่างไรเสียการจากไปของ J Stark 1809 ไม่ได้ทำให้แนวความคิดของเขามลายหายไป กลับกันครับ กลายเป็นว่านั่นคือจุดเริ่มต้นของแนวคิด Ghost Gun Movement หรือว่าการเคลื่อนไหวของปืนที่ไม่สามารถติดตามได้ ปืนผีนั่นแหละ ได้กระจายขยายตัวไปทั่วโลก เราจะพักเรื่องราวของผู้สร้าง หรือว่าผู้ออกแบบ J Stark 1809 ไว้เพียงเท่านี้ก่อน เรากลับมาดูที่ FGC9 อีกครั้งหนึ่ง มาดูที่ข้อดีครับ ข้อดีของเขาเลย เป็นปืนที่ใช้คำว่าต้นทุนต่ำมาก ๆ สามารถผลิตได้ในราคาเพียง 200-300 US ดอลลาร์ หมายความว่า 6 7 พัน 8 พัน หมื่นหนึ่งได้แล้วครับ ปืนหนึ่งกระบอก โอ้โห เพราะฉะนั้นครับ ด้วยราคาย่อมเยาแบบนี้ อุปกรณ์หาได้ทั่วไปแบบนี้ มันคือ accessibility ครับ มันคือความสามารถในการเข้าถึงง่าย ขอแค่มีเพียง 3D printer เครื่องปริ้น3มิติ แล้วก็อุปกรณ์จากร้านฮาร์ดแวร์ เหล็ก สปริง น็อต ทั่วๆไป ได้แล้วครับ ปืนหนึ่งกระบอก และด้วยความที่ผลิตเองในระดับโฮมเมดแบบเนี้ยย่อมไม่มีหมายเลขทะเบียนครับ รัฐติดตามไม่ได้ว่าปืนนี้ใครครอบครองเส้นทางการโอนย้ายความเป็นเจ้าของเป็นยังไง ไม่มีทางนะครับ และด้วยการที่มันเป็นองค์ความรู้ในการผลิตขึ้นมาแล้ว มันสามารถที่จะพัฒนาได้ต่อเนื่อง ไฟล์ในการพิมพ์ตัว 3 มิติพวกนี้ถูกแชร์แล้วก็ถูกอัปเกรดในชุมชนออนไลน์ ในกลุ่มผู้เล่นได้อย่างแพร่หลาย เรามาดูข้อเสียข้อจำกัดของ FCG9 กันบ้าง ไม่มีอะไรที่มันดีไปซะหมดหรอกครับ จุดอ่อนของเขานะครับ อันดับแรกเลยคืออายุการใช้งานที่สั้นเมื่อเทียบกับปืนที่เป็นมาตรฐานผลิตจากอุตสาหกรรมการผลิตที่มีชื่อเสียง พลาสติกที่มันพิมพ์ขึ้นมาจากเครื่องพิมพ์3มิติเนี่ยไม่มีทางทนทานเท่ากับโลหะหรือว่าโพลิเมอร์ที่ถูกวิจัยถูกคิดค้นขึ้นมาเป็นอย่างดี เมื่อเทียบในเรื่องของประสิทธิภาพ ความแม่นยำแน่นอนครับ สู้ไม่ได้ เป็นปืนที่มีความแม่นยำต่ำเมื่อเทียบกับปืนมาตรฐาน แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งเลยคือความเสี่ยงด้านความปลอดภัยของผู้ใช้ เมื่อการผลิตเป็นในแบบของโฮมเมด ข้อผิดพลาดในการผลิตหรือมาตรฐานที่ไม่ได้ผ่านการควบคุมอย่างเป็นระบบแน่นอนครับคุณภาพของปืนก็จะเป็นที่น่ากังขาและอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นจากการใช้ เนื่องจากแรงดันจากกระสุนมันก็เป็นไปได้ยิงแล้วปืนระเบิดอะไรประมาณนั้น แล้วทำไมต้องมาคุยกันครับทำไมต้องมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟัง นะครับเราเรียนรู้อะไรได้จากปรากฏการณ์นี้ อันดับแรกเลยครับเป็นการ alert ทุกคนว่า ตอนนี้ครับเทคโนโลยี 3D Printing ได้เปลี่ยนเกมของการผลิตอาวุธไปแล้วตลอดกาลเทคโนโลยีนี้ครับทำให้การควบคุมอาวุธปืนในแบบเก่าไม่ได้ผลอีกต่อไปนั่นก็เพราะว่าทุกคนเลยครับสามารถสร้างปืนขึ้นมาได้ละในอนาคตครับกองกำลังติดอาวุธที่ต่อต้านรัฐหรือว่าอาชญากร เชื่อว่าจะสามารถสร้างอาวุธเองได้จากวิธีการนี้มากขึ้นเรื่อยๆจากสถานการณ์ในประเทศเมียนมามันสะท้อนให้เราเห็นว่าแม้รัฐบาลทหารเมียนมาจะควบคุมเส้นทางการลักลอบอาวุธเส้นทางการนำส่ง อาวุธจากภายนอกอย่างเต็มที่อย่างไรแต่ประชาชนสามารถผลิตอาวุธปืนขึ้นมาเองได้อาจจะทำให้เรากลับมาฉุกคิดครับว่า แนวคิดการควบคุมอาวุธปืนของบ้านเรามันทำให้สังคมปลอดภัยจริงหรือไม่อีกประเด็นหนึ่งที่ผมมองว่าเป็นสิ่งที่น่าเรียนรู้ก็คือการตายของ J. Stark 1809 แม้ตัวเขาจะตายไปแล้วแต่ความคิดของเขา มันยังถูกกระจายตัวไปอยู่ในผู้ที่มีความเชื่อแบบนั้นอีกมากมายมหาศาลแม้รัฐบาลในหลายๆประเทศพยายามจะควบคุมเรื่องนี้อย่างเต็มที่แต่ไฟล์ของ FGC9 ก็ยังถูกแชร์ในเครือข่ายใต้ดินใน Dark Web ใน Telegram ของกลุ่มผู้ที่เข้าถึงได้อยู่อย่างต่อเนื่องแนวคิดของ J. Stark 1809 ได้กลายเป็นการทำสงครามในรูปแบบใหม่ระหว่างประชาชนที่ต้องการที่จะมีปืนอย่างเสรีกับรัฐที่ต้องการที่จะควบคุมเข้าสู่บทสรุปเลยนะครับสำหรับ episode นี้โลกที่ทุกคนสามารถผลิตอาวุธปืนขึ้นมาเองได้มันกำลังจะมาถึงครับมันเป็นอนาคตที่ไม่ไกลเลยและรัฐควรที่จะปรับตัวให้ทันกับภัยความมั่นคงที่มันกำลังจะมาพร้อมกับเทคโนโลยีแล้วเป็นไงครับ F Team เพื่อนน้องพี่ที่ติดตามรับชมรายการของเราที่ฟังมาถึงจุดนี้คิดยังไงปืน 3D Print เป็นเสรีภาพหรือภัยคุกคามและ J Stark 1809 คือฮีโร่หรือผู้ก่อการร้าย แสดงความเห็นได้เลยนะครับ พิมพ์ในคอมเมนต์ได้เลย และนี่คือรายการ Ape Talk รายการที่จะ Alert Protect Empower ให้ทุกคนได้ตระหนักในภัยที่เข้ามา และร่วมกันปกป้อง พร้อมทั้งเสริมพลัง ซึ่งกันและกันให้สังคมแข็งแกร่งขึ้นครับทำสังคมให้ปลอดภัยไปด้วยกัน Make the world a safer place. Bye bye. Bam.